สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เป็นวันพักผ่อนของร้าน BB SHOP 34 นะคะ วันนี้ค่ะ ตี 3กว่า วันนี้จะเดินทางไปไหนคะ
วันนี้นะครับ เราจะไปนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชนะคะ
ทริป นครศรีธรรมราชภูเก็ต
พร้อมไหมคะ
พาสเปรย์ไปด้วยนะครับ
พร้อมหรือยัง นะคะเนาะตื่นนอนแต่เช้าเด็กดื้อนะคะ
ครับ ว่าจะ อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ครับก็คันนี้ก็ remap อย่างเดียวครับ remap ช่างนิวสาย4นะครับจูนไบโอส ก็เดี๋ยวลอง test ครั้งแรกเลยครับหลังจาก remap มาว่าจะใช้น้ำมัน มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้จากที่เห็นโหฝนตกไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ ก็ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็น ร้านของ ป้ากับแม่ผมเองครับที่บ้านเลย เปิดขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ แล้วผมจะ
หมดร้านหน่อยค่ะ ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนทางพูนเลย
นี่นะคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ พวกเครื่องพ่นยา แล้วก็เครื่องมือช่างฮาร์ดแวร์ทุกอย่างครับ ก็ถ้าเกิด ลูกค้าสนใจที่จะมาซื้ออุปกรณ์เครื่องมือช่าง คนนคร ลูกค้าที่จะมาหน้าร้าน ก็ มาที่ ถนนนครหัวไซอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านชัยรุ่งเรืองโลหะกิจครับ
อืม มีส่วนลดอะไรไหมคะ <laughs> อันนี้ต้องคุยกับ
เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ใช่ครับ ก็จะมีท่อพญานาค
ป้าหน้าร้านเลยนะคะ
อันนี้ท่อสูบน้ำพญานาคครับ ท่อ PVC แต่นี้มัน เย็นแล้วครับ ที่จริงร้านปิดแล้ว ก็เลย มืดๆหน่อย แล้วก็จะเป็นพวกปั๊มไดโว ปั๊มน้ำ น้ำมันเครื่อง มีหมดทุกอย่างครับ เครื่องตัดหญ้า อันนี้รถมุ่งสี ครับก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับ ผมจะพามาดูอีกส่วนหนึ่งของบ้านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มสมบัติของพี่ชายผมเอง มีทั้งรถเก่าแค่ให้ดูก่อนอันนี้เวสป้านี้ปี 2019 สีดำ อันนี้จอดอย่างเดียวครับ ไม่ค่อยขี่ แล้วก็นี่ อันนี้ล่าสุด น้องใหม่ของบ้านมังกี้125ครับ สีเหลือง เห็นว่าคันนี้ขับมันครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกที ส่วนมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของเก่าของป้าผมเองครับ อันนี้ก็จะมีพัดลม อันนี้น่าจะเป็นพัดลมใหม่ทำเป็นทรงโบราณ อันนี้เก่าจริงครับ อันนี้จะเป็นเก่าจริง เนี่ยครับ ก็จะมีตะเกียงไห อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมี อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่เอาไว้ใส่วัวสมัยก่อนครับ ของวัวสมัยก่อนเป็นระฆัง เป็นเรียกว่ากระดิ่ง หรือระฆัง
ของไอ้นั่นของควายนะ
ของวัวของควายครับ
ของวัวของควายใช่
อันนี้เก่าจริงครับ อันนี้ เก่าจริง อันนี้สมบัติยาย ส่วนนี้ก็เป็นเตารีด อันนี้เก่า อันนี้สมบัติเก่าเลย ครับ
หาดูได้ยากแล้ว
หาดูได้ยากครับ อันนี้ป้าผมก็จะชอบเก็บของเก่า อันนี้ก็จะเป็นจักรเก่า ครับก็จะประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกูสมบัติของน้องชายผม น้องสดเชิญเลย
ขออนุญาตเจ้าของห้องนะคะ
ครับ อันนี้ น้องสดแนะนำหน่อยที่เก็บมีเก็บอะไรบ้าง
ก็มีของเล่นเซเว่น ใช่แล้วก็ มีเนียน
อันนี้จะเป็นเก่าจริงเนาะ
ใช่ใช่ของจริง
อันนี้เก่าจริงนะครับอัน
อันนี้คือเซเว่นปี2000เห็นไหมมันจะเรียงกันปี2000
เยอะมากนะคะ
เห็นไหม เปิดดูได้
มี ชิ้นไหนที่เป็นของรักของหวงมากที่สุด
ของรักของหวงอ่ะ
ที่แบบว่าชอบที่สุดในบรรดาจำนวนพวกนี้ค่ะ
ถ้าชอบสุดต้องเปิดนะ
อ่า ขอดูของหวงชิ้นหนึ่ง
นี่เห็นไหมในกล่อง
เป็น แว่นตารีเบนเทส
อ๋อ
โอ้ อันนี้อายุ อันนี้ของเก่าตกจากของป้าใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้
เพราะว่า
มีประวัติความเป็นมายังไงคะ
ตอนสมัยเนี้ย
ค่ะ
คือเรเบนนะเวลาใส่อ่ะมันจะชอบลอกแต่เนี้ยคือใส่ไป
อ่า
มันไม่ขึ้นขี้เกลือ
เอาถ่ายคนพูดด้วยดิ
อ๋อคือพรีเมียม
ใช่ใช่ใช่มัน
คือพรีเมียมรุ่นนี้
ไม่ขึ้นขี้เกลือใช่
รุ่นใหม่ๆคือมันจะเริ่มแบบ
มีขี้เกลือใช่
อ๋อ
ใช่ อ๋อ แล้วมี ของเล่นที่มีเซเว่นใช่ไหม
ใช่
แล้วข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
ข้างล่างนี้
อันนี้มาใหม่มาใหม่
อ๋อเป็นตุ๊กตาเลย
เป็น figure
figure
figure เรื่องไอ้นั่นเรือรบโมเอะ
อ๋ออันนี้ผมก็ไม่สันทัดนะครับ
ไม่ค่อยสันทัดนะคะ
ใช่อันนี้ของน้องชายผมอันนี้เป็นงานอดิเรก
<laughs> สันนั้นนะ
งานอดิเรกหรืองานประจำ
อาจจะเป็นงานหลักเลย
<laughs> เพราะตอนนี้จะเต็มตู้แล้วนะคะ
เนี่ย
ขอซูมให้ดูใกล้ๆ
ก็มีมิคุ เลม
คอลเลกชันนะคะน่ารักมาก นี่มูลค่าหมดตู้นี้นี่น่าจะ
แล้วมีตรงนี้อีกมันมีตรงนี้อีก
ใช้ได้อยู่ <laughs> ตรงไหนเอ่ย
นี่
มีชั้นย่อยนะคะ
อันนี้ของพี่เส้น
ไม่มีที่จะเก็บแล้ว
อ๋ออันนี้จะเป็นของพี่เจน
ใช่
อันนี้ของพี่ชายนะครับ ไม่มีที่เก็บก็เลย
ไม่มีที่เก็บก็เลยต้องมาฝาก
ใช่ โอเค